สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผม Smart Medicine Box นะครับ จะมาทำราคาขายของตัวเครื่องกันนะครับ ก็คือถ้าเราจะทำราคาขายได้เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าต้นทุนของเราเนี่ยมันเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งต้นทุนของผมเราก็จะมาไล่กันตั้งแต่ที่ตัววัสดุนะครับ ตัววัสดุของเราก็จะมีทั้งอลูมิเนียมและพลาสติกนะครับ ซึ่ง เราก็จะเอาราคาอลูมิเนียมนะครับมาคูณกับน้ำหนัก ที่ใช้ทั้งหมดในตัวเครื่องนะครับ เป็นการประมาณนะครับ ก็คืออลูมิเนียม 72 บาทต่อ 1 กิโลกรัมครับ มาคูณกับน้ำหนักที่ใช้ของตัวอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ก็จะกลายเป็น 62.35 ครับ ส่วนพลาสติกนะครับ อยู่ที่กิโลละ 45.6 บาทครับ มาคูณกับน้ำหนักแล้วก็อยู่ที่ 78.87 บาทครับ ต่อมานะครับเป็นราคาของ ต่อมานะครับเป็น Standard Part นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสกรู M6 นะครับ ตกอยู่ที่ชิ้นละ 3 บาทนะครับ ตัวเครื่องเราใช้ทั้งหมด 8 ชิ้นก็จะอยู่ที่ 24 บาทนะครับ มอเตอร์นะครับ เราใช้ทั้งหมด 2 ตัว ตัวละ 100 บาท ก็จะเป็น 200 บาทครับ หน้าจอทัชสกรีน Arduino นะครับ แบบ 5 นิ้ว เราใช้ 1 ตัวต่อ 1 เครื่องก็คือ 1,000 บาทครับ ตัวบอร์ด Arduino ครับ ใช้ 1 ตัวต่อ 1 เครื่อง 250 บาทครับ แล้วก็ตัวน็อตครับ เราใช้ทั้งหมด 8 ตัว ตัวละ 1.713 บาทนะครับ ราคาทั้งหมดก็อยู่ที่ 13.704 บาทครับผม ครับ ส่วนราคาที่เราหามาได้ก็อ้างอิงมาจากเว็บ Mitsumi หรือเว็บที่ขายของออนไลน์ครับผม ต่อมานะครับเป็น ราคาในเรื่องของคนงานนะครับ คนงานเราก็จะมีแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ เป็นคนงานที่เราใช้ ทำประกอบเครื่องกับพับเหล็กนะครับ และคนงานที่เราใช้คุมเครื่อง คนงานที่เราใช้ประกอบเครื่องกับพับเหล็กนะครับ ก็จะอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนนะครับ 1 เดือนเนี่ยเราต้องการทั้งหมดเนี่ย 1,000 ชิ้นนะครับ ซึ่งก็จะตกที่ชิ้นละ 12 บาท เราใช้ 5 คนก็จะตกที่ 60 บาทครับ ส่วนค่าที่คุมเครื่องครับ คนที่คุมเครื่องเลเซอร์ คุม ฉีดพลาสติกนะครับ ก็จะให้ 15,000 บาทต่อเดือนนะครับ หารด้วย 1,000 ชิ้นต่อเดือนครับ ตกที่ 15 บาท เราใช้ 3 คนก็จะตกที่ 45 บาทต่อ 1 ชิ้นครับ ต่อ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับ จะเป็นต้นทุนแบบ variable cost นะครับ ต่อมานะครับ เป็นค่าเครื่องมือครับ ก็จะเป็นค่าเครื่องจักร มีเครื่องพลาสมา เป็นโมน เครื่องฉีดพลาสติก เครื่องพับ แล้วก็เครื่องเลเซอร์นะครับ ซึ่งวิธีการคิดราคาตัวนี้ก็คือเราจะ นำราคาเครื่องนะครับ มา หารกับ จำนวนที่เราคาดว่ามันจะทำได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องพลาสมา CNC นะครับ ก็ราคาเครื่องก็คือ 350,000 บาทครับ เราคาดว่ามันจะทำได้ทั้งหมดเนี่ย 100,000 ครั้ง 100,000 ชิ้น มันก็จะตกอยู่ที่ชิ้นละประมาณ 3.5 บาทครับ ตัวโมนเนี่ยครับเรามีทั้งหมด 5 โมน ราคา รวมประมาณ 600,000 บาท น่าจะฉีดได้ทั้งหมด 250,000 ครั้ง ก็จะตกอยู่ที่ ชิ้นละ 3 บาทครับ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นพวกค่ายาม ค่าน้ำ ค่าไฟ อุปกรณ์ เครื่องมือที่เป็นน้ำหล่อเย็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะราคา ค่ายาม 15,000 บาทต่อเดือน ค่าน้ำค่าไฟ 20,000 บาทต่อเดือน นะครับ ค่าอุปกรณ์ วัสดุสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ 11,000 บาทต่อเดือน หารออกมาแล้วก็ ต้องหาร 1,000 นะครับ เป็นชิ้นที่เราต้องการต่อเดือนก็คือจะได้ราคาด้านขวามือเป็น 15 บาท 20 บาท 11 บาทตามตารางนี้นะครับ ส่วนต่อมาเป็นค่าการขายอะครับ ก็จะมีการโปรโมททางด้าน Facebook อยู่ที่ 4,900 บาทต่อเดือน 1 เดือน 1,000 ชิ้น ก็จะตกอยู่ที่ 4.9 บาทครับ ค่าโฆษณาผ่าน Google เป็นราคาเดียวกันกับ Facebook นะครับ ก็เลยหารมาต่อชิ้นได้ 4.9 บาท ต่อมาเป็นค่าเซลล์ที่เราจ้างมา 1 เดือน 15,000 บาทต่อเดือนครับ หาร 1,000 ก็จะตกอยู่ที่ชิ้นละ 15 บาทครับ ค่าขนส่งก็คือ 50 บาทต่อ 1 ชิ้นครับ ครับ ซึ่งค่ากระบวนการผลิตทั้งหมดของเรานะครับ ก็อยู่ที่ 1,794.43 ครับ ซึ่งเราก็ได้จากการนำค่า variable cost และค่า fixed cost มารวมกันนะครับ แล้ว นำค่ากระบวนการผลิตนะครับ ไปรวมกับค่าการขาย selling นะครับ ก็จะอยู่ 1,869.23 บาทครับ ซึ่งเป็นราคาต้นทุนของเราทั้งหมดครับ ทีนี้เราอยากจะมาตั้งราคาขายของสินค้าเราว่าจะขายที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องนำไปรวมกับกำไรที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเราต้องการทั้งหมด กำไรต่อ 1 ชิ้นนะครับ เราต้องการ 22% ซึ่งเป็นเงินทั้งหมด 411.223 บาทนะครับ ก็จะได้เป็นราคาขายเนี่ยอยู่ที่ 2,280.46 สตางค์นะครับ เราเห็นว่าเลขตัวนี้มันยังเป็นเลขที่ไม่กลมนะครับ เราก็เลยไปใส่ส่วนลด 30.46 นะครับ ให้เป็นเลขที่น่าซื้ออยู่ที่ 2,250 บาทครับ ลงทุนก้อนแรกนะครับ เราก็จะใช้เงินทั้งหมด 1,450,000 บาทครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เราต้องจ่ายเนี่ยคือ 175,800 บาทต่อ 1 เดือนครับ
ครับจากการประมาณการของต้นทุนในการลงทุนก้อนแรกนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยเราจะนำมาคำนวณนะครับกับ customer segment ของลูกค้าที่มีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าเราจริงๆนะครับโดยเราให้แนวโน้มอยู่ที่ 0.01 เท่านั้นครับในแนวโน้มที่ต่ำที่สุดครับผมครับโดยแนวโน้มนี้จะทำให้เราทราบว่าเราจะสามารถคืนทุนภายใน 18 เดือนนะครับเป็นอย่างต่ำ ครับการนำเสนอก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ